ครับผมพาดว้าวมากเลยขอบคุณน้องๆหาซอยพร้อมครับ โอ้แก่แล้วจนมีเสียง ครับ มาครับ หมากผักเสียนครับ ผักเสียนที่อีสานเขาจะเอาไปคั่นส้มเอายอดมันที่เขาไปคั่นส้ม แต่ผมสิเอาหมากกินกับก๋วยเตี๋ยวลองเบิ่ง โอ้โห ดับแนวของพยาบาลครับอยู่ที่ทำการพยาบาลนาดูนนะครับ เอาผักโขมน้ำที่หมูกินนี่เป็นจั่งใด หูเสือ แต่เป็นหูเสือแล้ว สร้างดำหาผักซอยพร้อม มันเกิดย่างหมูให้แล้วมันเกิด
เออนี่หมากอันนั้นน่ะ
ครับ ตัดผมด้วยนะครับที่นี่
เอาใส่จาน
บ้านนาดูน
กินว่าทันเรา ใส่ปากเลย
ขายเยอะเลยครับเจ้าของร้านตัวจริง เกิดกันงานรำวง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเอา
ไข่ทิ้งห่อนแบบ อันนี้เลยได้จ้ะ
สองเส้นในถ้วยเดียวได้ยังบ่ครับ
ได้จ้ะ
ครับผมพาดว้าวมากเลยขอบคุณน้องๆหาซอยพร้อมครับ สนาม
โทรศัพท์
โอ้โหหวานมากลวกลิ้น แซ่บมากครับผม โอ้ว้าว ถึงความโหดของพริกครั้งนี้ครับโอ้โห สุด
มีหมูมีไก่ เอาพันหมูที่เมืองเนาะ
โอ้โหพริกแบบนี้ไหม น่ากลัวมาก นะครับสองเส้นครับวันนี้มีขาวแล้วก็มาม่า ลองจัดตามครับผมจะได้สองมิติเลย พร้อมลุยกันมานานแล้ว สวัสดีครับผม มาครับว้าว จัดเริ่มเลย มาคำแรก อีสานเอิญบักทั่วแห่ครับผม ลองกับเส้นมาม่ากรอบๆ
ข้าวผัดหมูเขาตั้งต่อ
แบบนี้ครับสะใจดี มันบ่แตกครับผม ถ้าเราต้องแตกปั๊บ เดี๋ยวจับมากเลยคุณยอดสดน้ำ โอ้โหเดี๋ยวว้าวมากของแถมมาแล้วครับผมนี่
ของไม่ต้องแป้ง
ฝึกงูเหี่ยวยักษ์
ไข่ดาวไอ้
สดๆนะสุดยอดมาก ต้องแบบนี้จังหวด
ไม่ใช่พริกแกง
สุดครับ
มา
น้อยรู้สึกมุกอ่ะ ลองครับ นวลหวานดี แต่อันนี้แซ่บกว่าครับ อ่อน
ขอพัดไข่เจียวน้ำด้วยจากกง
โอเคลองพริกหน้าดูนครับจะเป็นยังไง สะใจ จิบุก โอ้พริกเผ็ดมากเลย <laughs> เจอของเราพริก
เอาเส้นเล็กน้ำตกนะ โอ้มันเด็ด สอง
ผมเคยกินดิบเบิ่งเลยครับบุกขมครับ ผักบุ้งกิน
หากว่าโต้นั่นน่ะได้สีเด้อ นี่แต่
หูเสือ
เอาตัวนี้แหละเอาไว้ไม่งั้นมันบ่ได้
สุดมาก
เป็นไปย่างกับพ่อไว้ก็ได้
แซ่บมากครับ สุดยอด เนื้อ หิวมากเลย แต่พาไปกินที่แรกครับเนี่ยคือเห็ดสมผักเลยหิว มาคนเดียว
ขอน้ำตาลนะจ๊ะ
แต่เบยเอาผักไปดองละ กินก้อนหมูดิเก่งอีหลี ความเดือด น้ำซุปน้ำบุบัน สาววันน่าดู แซ่บปะครับ มาครับมีน้ำด้วยนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเหมือนเดิมสุดยอดมากครับผมแต่บริสุทธิ์เขามัน โอ้โห แซ่บมากครับหอม ครับบรรยากาศหน้าร้าน ตัดผมด้วยทำข้าวกล่องด้วยเตี๋ยวสุดยอด